กลับมาแล้วเหรอคะ
Yes sir.
ตาบิสา
แล้ววิสาบล่าจะคิดว่าผมมันนอนไหนซะ
ตาบิสา baby ฮะ แปลว่าอะไร
หายเหนื่อยไง
อ๋อเอ้ย
นี่ไง
ตื่นแล้วยังลูก
นี่ไงไอ้ตัวนี้ไง
เธอตื่นแล้วยัง
ตัวนี้ไง
<laughs> ตื่นแล้วยัง <laughs> เอาเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านแล้ว
นี่ไงตัวนี้ไงนี่ไงลูกป๊าป๊าลืมใส่ถ่านเหรอ
ตื่นยัง
ป๊าป๊าลืมใส่ถ่าน
อาป๊าต้องปลุกไปรับอโมตอนเช้านะจ๊ะวันนี้ กินยาเมื่อโฟคือมูลงเวร8:30กลับมาทำอะไรต่อ เนี่ย นี่
อันนี้เธอ
จะเลี้ยงปลาไง
นี่ดูป๊าป๊าเลี้ยงปลาสิลูก
ปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลา
ว้าว
ได้ปลาจากร้านกาแฟป่ามา ร้านพี่ตือ
ผมหน่อย ผมหน่อยดูสิอย่าจกกินนะลูกนะ
เฮ้ยหาปลาเลี้ยงปลาดูสิ ฮะ
บุ้มบุ้มบุ้ม
ไงชอบไหม ชอบไหม
ชอบไหมคะ
ชอบไหม
อะไรดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
ชอบไหม
อะไรดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก เลยผมหน่อยยับปุ๊บปิ๊บยับปุ๊บปิ๊บเลยเลยเลย ยับปุ๊บปิ๊บเดี๋ยวดุ๊ก
บ๊ายบายตาเปลือแอดเดอ
เลยดูดูบ๊ายบาย